สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มาแบบล้นเฟรมเลยครับ โอ้โห ต้องถอยกล้องถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอขยับมาด้านหลัง เพราะว่ามีดจงอางนะครับ ยาวมากครับ แล้วก็พร้าแลวก็ยาวมากครับ ก็เลยเนี่ยถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ มาวันนี้มีมีดการเกษตรมาแนะนำนะครับ 4 ตัวครับ 4 แบบนะ มีดจงอางครับ มีดจงอางราคา 450 บาทครับ แล้วก็ มีดอีโต้ใบจอบหมุนครับ ราคา 450 บาทครับ แล้วก็ มีดเหน็บ มีดเหน็บปลายบัวหรือมีดเหน็บเลหวังครับ ราคา 400 บาทครับ แล้วพร้าแลวครับพร้าแลวราคา 400 บาทครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ทักทายมาได้เลยครับ คนที่เคยซื้อไปแล้วนี่จะรู้เป็นอย่างดีนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงเนาะแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเข้ามาติดตามนะครับ มาดูครับมีดจงอางครับ นี่ครับ ยาวมากต้องขยับมืออย่างนี้เลยครับ 450 บาท ใบมีดยาว 13 นิ้ว 13 นิ้วครับ เมื่อก่อน 12 นะครับ เมื่อก่อน 12 ตอนนี้ 13 13 13 โอ้ สงสัยช่างยันเขาจะ ลืมครับ ลืมขนาดลืมตัวอย่างครับ เมื่อก่อน 12 นิ้วนะครับ ตอนนี้ 13 นะครับ ถือว่าเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆนี่โชคดีเลยครับ เนี่ยโชคดีเลย ยาว 13 นิ้วแต่ได้ราคาเดิมครับ ด้ามจับนี่ 12 อยู่แล้วเนี่ยครับ ด้ามจับนี่จะ 12 นิ้วอยู่แล้ว เบ็ดเสร็จ โอ้โห เบ็ดเสร็จครับ 25 นิ้วครึ่ง 25 นิ้วครึ่ง ปกติมันต้อง 24 ครับ เพราะใบ 12 ด้าม 12 โอ้โห ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ ตรงคอมีดตรงนี้ครับ 2.2 นิ้วครับ 2.2 นิ้ว ถ้าส่วนกลางนี่ก็อยู่ที่ 1.7 นิ้ว สันนี่จะไม่หนามากนะครับ เพราะว่าเป็นมีดยาวนะ จะเป็นมีดยาวจะไม่หนามาก สันจะอยู่ประมาณ 4 มิล 4.5 มิลโดยประมาณนะครับ ส่วนด้ามมาดูด้าม ด้ามเป็นไม้เนื้อแข็งครับ รวมๆกันมานะครับ ไม่ทราบชนิดครับ แต่เป็นไม้เนื้อแข็งแน่นอน ปอกคอกันวาไน แล้วก็ใส่ด้ามด้วยคลั่ง ดูการปัดคมครับ งานเนี้ยบมากครับ นี่ครับโลโก้ติดตรงนี้ ยันแหนบแท้ครับ ยันแหนบแท้ โอ้ยาวจริงๆครับ นี่ใช้ ตัดกิ่งไม้อยู่ที่สูงครับหรือว่าเถาวัลย์เครือเถาต่างๆ กิ่งลำไยอะไรเงี้ยครับกิ่งมะม่วงนะครับ ไม้ไผ่นะครับที่อยู่ในกอไผ่ที่มือเราเข้าไปไม่ถึงโดนหนามตำเนี่ยนะครับเอาใช้ตรงนี้ครับตวัดเข้าไปเลยครับ ตวัดตวัดตวัดเข้าไปได้เลยครับหรือว่ารวมไปถึง กอหญ้าพงหญ้า ครับที่มันอยู่ตรงท้ายสระน้ำท้ายน้ำที่มันขึ้นเป็นกอหญ้าขึ้นมาเนี่ย เราลงไปไม่ได้นะมันเป็นดินเหนียวมันเปียกน้ำก็ตวัดอย่างนี้ครับ ตวัดด้านข้างอย่างนี้ครับเหมือนพร้าหดครับเนี่ย ก็คือเป็นมีดอเนกประสงค์ครับ ถากไม้ฟันไม้ได้นะ ถากไม้ก็ใช้ส่วนกลางนะครับ เวลาเราใช้ส่วนนี้ถากครับตรงปลายเนี่ยมันจะไปจิกใส่ขอนไม้ จิกใส่ขอนไม้ที่เราลองไว้เนี่ย นะจงใช้ส่วนนี้ อ้าวมีดจงอาง450 บาทครับ แหนบแท้ ต่อมาครับเป็นใบจอบหมุนตัวนี้ดีไซน์ใหม่ล่าสุดเลยครับ แก้ไขใหม่ดีไซน์ใหม่ครับ ย่นระยะความสั้นลงมานิดนึงนะครับ แต่ได้ความหนา ได้ความหนาชุดก่อนเนี่ย ชุดก่อนแล้วมันใหญ่เกินนะครับเราจะต้องตียืดพอตียืดเสร็จปุ๊บเนี่ยเหล็กตรงนี้มันแบนมันบางไป นะแล้วคมมีดมันจะไม่มีเต้า คมมีดมันจะไม่มีเขาเรียกว่า ตัวรับแรงกระแทกไว้ ตอนนี้คือเป๊ะมากเป๊ะจริงๆเลยครับนี่ เป๊ะจริงๆเลย ราคา450 บาทนะใบจอบหมุนสัญลักษณ์เขาจะมีรูตรงนี้อยู่2รู1 2ตัวนี้พอตีทบเสร็จปุ๊บเนี่ยรูมันจะพับเข้ามา มาดูครับ ความยาวของใบมีด อยู่ที่11นิ้วครับ11นิ้ว ด้ามจับอยู่ที่7นิ้ว เป็นด้าม7นิ้วอ้วนเนี่ยเขาเรียกว่า7นิ้วอ้วนด้ามมันจะอ้วน นี่แบบนี้แหละครับ พอดีเลย ชุดก่อนมันเป็น6นิ้ว6นิ้วผอม เอ้ย7นิ้วผอม7นิ้วผอมตรงนี้เวลาใช้งานแรงๆไปเนี่ย ด้ามมันจะแตกนะนาตีกลัวว่าใช้ไปมันจะแตก นี่ครับดีไซน์แบบนี้มานี่คือเป๊ะเลย ถูกใจครับ ถูกใจ ราคา450 บาทครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเยอะครับ จงอางก็มีเยอะจอบหมุนก็มีเยอะอินเน็บก็มีเยอะพร้าแลวก็มีเยอะ ต่อมาครับมาดูมีดเหน็บ ชุดนี้สวยมาก ขอบอกว่าชุดนี้ช่างยันทำตัวอย่างหาย พอทำตัวอย่างหายเสร็จปุ๊บแกทำชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันเลยใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม คุ้มค่าคุ้มราคาครับใหญ่กว่าเดิม แหนบแท้ทั้งหมดเป็นแหนบ10ล้อนะครับบอกไว้ก่อนนะเป็นแหนบเหล็ก10ล้อแหนบเหล็ก10ล้อเนี่ยคำว่าเหล็กแหนบเนี่ยเป็นเหล็กเกรดเหล็กสปริงครับนะ ไม่ว่าจะสปริงต่างๆอยู่ในเหล็กเกรดเดียวกันเหล็กซับ9เหล็กตั้งต้นของเหล็กพวกนี้คือเหล็กซับ9 SUP 9เนี่ยนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงเหล็กรางรถไฟ แหนบรถไฟพวกนี้อยู่ในหมุดรถไฟพวกนี้อยู่ในเกรดเหล็กเกรดสปริงทั้งหมดนะครับคือเกรดเดียวกัน นะ เพียงเกรดเดียวกันเพียงแต่ว่า story ที่มาเนี่ยต่างกันแค่นั้นเอง มาดูครับ มีดเหน็บ 11 นิ้วครึ่งนะ11 นิ้วบวกลบดีกว่าแต่ว่าความยาวจะอยู่ประมาณ11 นิ้วครึ่งโอ้โห ใหญ่เลยนะเนี่ย ความกว้างอยู่ที่ 2.6 นิ้วโอ้ สันครับสันนี่หนาเลยนะ น้ำหนักดีมาก สันอยู่ที่7 มิลครับ สันอยู่ที่7 มิลเป็นงานตีไล่ปลายผลงานช่างยันเนี่ยคือแก่ๆแล้วเนาะตีมันก็จะมีรอยค้อนแบบว่า บุบเบี้ยวๆนิดๆนะครับนี่ครับ นะ นิดหน่อยเป็นงานตีมือของแท้นะของช่างยันนี่แหละครับ400 บาทนะ ด้ามจับใหญ่7 นิ้วอ้วน7 นิ้วครึ่งนู่นแหละครับ7 นิ้วอ้วน ด้ามจับ7 นิ้วอ้วน ปอกคอกันวาไนใส่ด้ามด้วยคลั่ง คุ้ม คุ้มเกินคุ้มต่อมาพร้าแล้วครับ นี่ก็ยาวมากพร้าแล้ว ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเป็นผลงานช่างยันทั้งหมดเลยนะ พร้าแล้วความยาวอยู่ที่14 นิ้ว ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2.3 นิ้วสันหนา4 มิลเท่ากันทุกเล่มนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็ง8ด้ามจับ 7.8 นิ้วนะ ปกติเขาจะต้องทำ8 นิ้วนะครับแต่ว่ามันน่าจะปัดเศษลงมาคือไม้มันน่าจะมีจำกัดประมาณนี้ ด้ามจับ 7.8 นิ้ว หรือ19 เซนครึ่งอีกนิดเดียวจะ20 เซนนะด้ามจับ พาแล้วนะ ใช้งานดีมากครับ มา เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ มีดแบบไหนที่สอดคล้องกับการใช้งานของเพื่อนๆก็ซื้อแบบนั้นได้เลยนะครับของดีทั้งนั้นครับน้าตีแนะนำนะครับของดีทั้งนั้นเลยนะครับ มีดจงอาง450 บาท อีโต้ใบจอบหมุน450 บาท มีด เหน็บเลหวังหรือมีดเหน็บปลายบัว400 บาท พาแล้ว400 บาทครับชอบแบบไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ